สวัสดีค่ะ พบกับซอฟในรายการสนุกเรียน Active Learning ค่ะ เมื่อตอนที่แล้วนะคะ เราอยู่กับภารกิจของน้องคิตตี้ในการเรียนรู้เรื่องการแต่งหน้า มาวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันต่อค่ะ กับภารกิจของน้องคิตตี้อีกเช่นกัน แต่จะเป็นการทำผมสำหรับใครที่อยากเรียนรู้วิธีการทำผมง่าย ๆนะคะ ต้องห้ามพลาดกับภารกิจในวันนี้เลยค่ะ
เป็นไงคะน้องคิตตี้วันนี้สนใจจะทำผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยน้องคิตตี้มีปัญหาเวลาน้องคิตตี้ทำผมเองเนี่ยน้องคิตตี้คิดว่าทรงเนี้ยหนูอยากทำแต่ว่าหนูมีปัญหาหนูอยากจะเอ่อทำให้มันง่ายขึ้นวิธีการทำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูจะถักเปียไม่ค่อยเท่ากันแล้วก็เปียมันยังดูแบบไม่ค่อยสวยค่ะ
อืม ไม่ค่อยสวยเนาะน้องคิตตี้เคยตัดเคยถักเปียได้เองใช่ไหมโดยด้วยโดยด้วยตัวเองไม่ได้ไม่ได้เอ่อให้คุณแม่มาช่วยใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยใช่ไหม
<laughs> แต่หนูคิดว่าหนูทำได้เพราะว่าหนูเคยถักตุ๊กตาถักเปียตุ๊กตา
อ๋อเราหาตุ๊กตาใช่ไหมไหนลองน้องคิตตี้ลองลองลองถักดูสิน้องเขาอาจจะมีปัญหาเอ่อตอนที่เขาทำผมอะค่ะทำผมเองไปโรงเรียนเงี้ยค่ะเขาจะมีปัญหาว่าผมเขาเนี่ยแบ่งผมไม่เท่ากันแล้วเขาจะทำยังไงผมเขาฟุ้งฟูจะทำยังไงให้ผมเขาเนี่ยเวลาทำด้วยตัวเองแล้วเขาทำออกมาได้สวยอะค่ะก็มาเจอน้องเขาเลยอะค่ะแล้วก็อยากทราบเลยว่าน้องเขาเนี่ยต้องการตรงไหนเขามีจุดประสงค์อะไรเพื่อที่ว่าเวลาเราอยากให้เราสอนอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่เขาจะไปปรับใช้ในสิ่งที่เขาชอบอะค่ะลองถักดูซิลองถักให้พี่ดูซิแบ่งผมเป็นสามช่อถูกไหม
ค่ะ
เท่าเท่ากันถ้าน้องคิตตี้เนี่ยอยากให้ผมที่เราถักเปียเนี่ยแล้วมันรู้สึกว่ามัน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 สางแล้วมันง่ายต่อการถักเปียเนี่ยเราอาจจะต้องใส่แว็กช่วยเข้าไปนิดนึง
ค่ะ
นะคะลูบๆเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเวลาเราถักเปียเนี่ยมันจะมันจะสางออกมาง่ายเวลาถักเปียเออก็ถักได้นะคะถักได้ดี
แต่มันรู้สึกว่ามันแปลกๆอะ
อืมแล้วเวลาน้องไปโรงเรียนเราทำผมทรงไหนไปโรงเรียนนะคะ
ทรงนี้ค่ะแต่ว่า
ทรงนี้เลยใช่ไหมคะ
คุณแม่ถักให้ค่ะ
อ๋อคุณแม่ถักให้ใช่ไหมลูก
วันนี้หนูอยากแบบทำได้เองบ้างค่ะ
ค่ะ
แล้วเปียมันก็หลุดลงมาเลยโอเคไม่เป็นไรหนูเริ่มใหม่
เออ ไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แบ่งผมไม่เท่ากัน
เออแบ่งผมพยายามแบ่งผมให้เท่ากันเดี๋ยวน้องคิตตี้ใส่อันนี้ไปนิดนึงเอามือแตะแตะอันนี้นิดนึงลูกเออแตะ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 เออลูบๆเขานิดนึงเอ
ตรงนี้หลุดเลยอ่ะ
อได้ได้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรอ่ะลองอีกข้างหนึ่งลองถักอีกข้างหนึ่ง
เป็นแบบหลวมๆ ข้างนี้นะคะก็มันจะดูดีกว่าแต่ว่ามันจะหลวมแต่ว่าข้างนี้มันแน่นค่ะแต่ว่า <laughs> เหมือนแบบ มันแบ่งผมไม่เท่ากันแล้วค่ะนี้มันก็มีความแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะมันพันๆไปหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะสำหรับสำหรับเราเราเพิ่งทำครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะเราอาจจะ control มันไม่ค่อยได้แต่ถ้าเราทำเองบ่อยๆนะคะก็จะดีขึ้นนะคะเนาะจะช่วยคุณแม่ด้วยช่วยช่วยผ่อนแรงคุณแม่ด้วยคุณแม่ได้ไปทำอย่างอื่นให้เรานะคะ
พี่ป๊อปมีแบบวิธี
ค่ะ
ที่จะแนะนำไหมคะเทคนิคไหม
เทคนิคก็อย่างที่แจ้งไว้ตอนแรกอะค่ะน้องน้องน้องคิตตี้ต้องแบ่งผมให้เท่ากันก่อนอย่างนี้อย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ พยายามตักตักให้ได้สามน้องคิตตี้ลองทำดูซิ
นะคะ นี่จับผมมาแล้วก็ตัดให้ได้สาม
เออ ตักให้ได้สาม นะ
ให้
ใหม่ไหม งงใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูว่าหนู ต้องไม่มองกระจก
อืมลองลองไม่มองกระจกดู
โอเค
ลองไม่มองกระจกดู คือความถนัดแต่ละคนนะบางคนมองกระจกแล้วทำได้บางคนไม่มองกระจกแล้วจับความรู้สึกเอาก็ได้ค่ะเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันเออ ดีไหม
หนูว่าไม่ได้เป็นเพราะกระจกหนูว่าเป็นเพราะตัวหนูเองมากกว่า
<laughs> ไม่หรอกลูกไม่หรอกค่ะเห็นไหมสวยแล้วเห็นไหมคะ สวยไหมล่ะเห็นไหมตรงนี้สวยแล้ว
เย้ หืมแต่งหน้ามาซะดีพอทำผมจบเลย
ไม่หรอกค่ะ ค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ
นะคะ
เออต้องค่อยๆฝึกไปค่ะของพวกนี้เออ
เราจะมา สาม
ชึบนั่นแหละเห็นไหมเท่ากันแล้ว
ช่อ
คือเราพอขึ้นต้นสวยปุ๊บมันก็จะสวยลงมาเลยอะค่ะ แรกๆอาจจะต้องใช้สมาธินิดนึงเพราะเรายังไม่คุ้นเคยอะเนาะแต่พอเราเริ่มคุ้นเคยปุ๊บคนนี้เร็วเลยค่ะ เออข้างนี้สวยเห็นไหมคะนะรู้สึกมาว่าข้างนี้สวย ถ้าข้างนี้สวยข้างนึงก็ต้องสวยเราทำได้เหมือนกันสองข้าง
แต่หนูแก้ใหม่นะคะ
อ่าลองแก้ดูค่ะ
อันนี้เป็น before and after
เออ
before after
ไหมคะ
หนูว่าเอาใหม่ดีกว่า
อ่าเอาใหม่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 
ผมมันไม่เท่ากัน หนูไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆลูก
หนูทำผมไม่เท่ากันมันไม่สวย อย่างแรกเราต้องทำผมไม่เท่ากันนะคะ เราชูสองนิ้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฟึบไป
จึ๊บ เออ จึ๊บรู้สึกไหมว่าอันนี้ความรู้สึกเราว่าช่อนี้ช่อนี้ช่อนี้เท่ากันหรือยังรู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
เออถ้าไม่รู้สึกก็ทำใหม่ก็ได้ สำหรับมือใหม่อย่างน้องคิตตี้พี่ป๊อปให้ผ่านนะคะ
นี่ค่ะ
เออสวยค่ะใช้เวลาฝึกฝนอีกสัก สี่ห้าครั้งพี่ป๊อปก็ว่าจะสวยกว่านี้เยอะเลย
ค่ะ
นะคะ
กลับบ้านไปฝึกเลย
เออเนาะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะหนูก็สามารถทำผมไปโรงเรียนเองได้แล้วค่ะทีนี้นะคะหนูจะมาลองทำทรงผมแบบที่เวลาเอาไปแสดงไปงานไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 เอ
เป็นลอ่น
อเป็นลอนเนาะผมอยากได้เป็นผมลอนนะคะก็จะมีเครื่องมืออันนี้ สำหรับไว้ทำผมลอนแต่ว่า มีมีมีข้อที่ต้องระวังมากๆก็คือว่ามันใช้ความร้อนสูงมากนะคะคราวนี้เนี่ยถ้าโดนผิวเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายคราวนี้ถ้าเราใช้เองเนี่ยแนะนำว่าควรจะมีผู้ใหญ่อะมาช่วยดูเราช่วงแรกๆก่อน นะคะ
ค่ะ
โอเคเราจะต้องแบ่งผมเราอย่าใช้เราเราอย่าอย่าให้มันช่อใหญ่นะคะค่ะช่อไม่ต้องใหญ่มากเอาช่อเล็กๆก็พอ นะคะค่อยๆไล่ไปเนาะ ช่อสักประมาณนี้ นะคะแล้วเราก็ค่อยไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆหมุนไปทางเดียวกัน อันนี้สมมติว่าผมเรากลางศีรษะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะอาจจะแบ่งหนึ่ง สอง สามสี่ทางเดียวกันไปทางเดียวกันให้หมดหมุนไปทางไหนไปทางเดียวกันให้หมดเนาะน้องคิตตี้ก็เริ่มแบ่งผมได้เลยค่ะ
ได้ค่ะอ่ะอันนี้ช่อแรกนะคะ
โอเค ช่อแรก
อันนี้คือเราต้องรอให้เหล็กร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราเสียบปลั๊กอ่าเราเราอันนี้ร้อนแล้วนะคะ
อันนี้ก็คือร้อนแล้วใช่ไหม เราเสียบบนนี้
อ่าเราทำเราเราทำแค่เฉพาะแค่ตรงปลายๆก็พอเนาะไม่ต้องทำให้มันสูงนักนะคะสมมุตินักกี้แบ่งผมงี้เราตั้งแท่งม้วนผมอย่างนี้ปุ๊บเราเอาผมไปพันเขาอย่างนี้ ไม่ต้องเอาให้สุดปลายก็ได้ค่ะเอาแค่นี้พอ สักพักหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าพอแล้ว
อ่า มันก็จะเป็นลอนแล้วนะคะ
ใช่เป็นรอนอย่างนั้นเลยค่ะโอเคอ่ะช่อต่อไปอ่ะ
สวยมาก หนูลองทำ
ใจเย็นๆนะใจเย็นนะน้องคิตตี้ค่ะอย่าให้มือโดนเด็ดขาดค่ะพอแล้วเออเอาแค่นั้นพอสุดแค่นั้นพอนับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
บาย ปึ๊บเห็นไหม
ก็โอเคอยู่ <laughs> ถ้าต่อไปนะคะ
มีวอลลุ่มแล้วโอเค ช่อต่อไป สอง พอแล้วพอแล้วอืม
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สาม สี่
สี่ ห้า
ห้า หก
อ่ะแถมอีกหน่อยเอ
<laughs>
อเห็นไหมมีวอลลุ่มและ เทคนิคง่ายๆนิดนึงค่ะน้องคิตตี้ถ้าสมมติว่า ลอนผมเนี่ยเวลาเราพันเข้าไปนึกออกไหมคะโทษนะคะ เราอย่าให้ผมอ่ะมันไปกองอยู่ตรงนี้ กองอยู่อย่างนี้
ค่ะ
พยายามให้ผมอ่ะมันกระจายความร้อนไปอย่างนี้ อย่างนี้นึกออกไหม
ค่ะ ได้
ลอนก็จะสวยกว่าค่ะใจเย็นๆนะคะช้าๆหรือว่าเราอาจจะติดกิ๊บไว้ก็ได้ค่ะสมมติตอนเราแบ่งผมเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะน้องคิตตี้อาจจะแบบเอ้ยหนูติดกิ๊บไว้หน่อยดีกว่า ฮึบอย่างนี้อ่าอย่างนี้นะอ่าโอเค ระวังนะคะตั้งใจนิดนึง มีสมาธิหน่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
พอแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ลองดูซิลองลองลองจับจับทรงเองดูซิว่าเป็นยังไงคะ
นี่ค่ะ นี่แล้วก็
ชอบไหม
สวยมากค่ะ
อืมอาจจะใส่สเปรย์นิดๆเอียงคอนิดนึงอ่ะแล้วเอาสเปรย์เขาพ่นเข้าไปฟืดอย่างเงี้ยค่ะ เอียงคอนิดนึงเออแล้วก็พ่น ให้เดินเอ๊บไว้เราไว้เราไปงานโรงเรียนนะนะคะผมก็จะอยู่ ทรงทั้งวันเลยเนาะ
อืม ค่ะ เย่
โอเค
ขมคอเลยสเปรย์เข้าปาก
เอาเหรอต้องระวังค่ะเวลาเวลาเวลาฉีดสเปรย์เนี่ยห้ามพูด ห้ามพูดฉีดสเปรย์ก็ฉีดไปนะคะพอพูดปุ๊บมันปลิวเข้าปากเลย นะคะ
โอเคเราต้องเอามาข้างหน้านะคะโชลอน ตอนนี้นะคะหนูกำลังพยายามรวบผมค่ะให้มันแบบสูงๆให้มันมาอยู่ตรง
อืม อ่าน้องคิตตี้อยากรวบผมเนี่ยเอาไว้ใช้งานอะไรพิเศษหรือเปล่าวะคะ
ก็เผื่อแบบไม่งานนะคะก็แบบลองทรงผมใหม่ๆ
หรือว่า อ๋อ
จะได้แบบ ไม่ได้มีแค่ทรงผมเดียวในสต็อกค่ะ
ได้ค่ะคือผมทรงนี้เนี่ยเขาก็กำลังเป็นที่นิยมอยู่นะคะสามารถรวบได้ด้วยตัวเองได้เลยเนาะ
แต่หนูรวบแล้ว <laughs> มันมันเป็นแบบนี้ค่ะ
เออน้องคิตตี้ต้องใจเย็นนิดนึงตอนรวบผมอะนะคะเราจะใช้หวีช่วยเขาหน่อยอ่าลองใช้ดูลองดึงหวีตืด
หวีไปเลยนะคะทุกคน
ค่ะหวีไปเลยหวีให้หวีให้ผมมันไม่พันกันก่อนนะคะ
โอเค หนูต้องแบบว่ามัดเรารวบขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่า
ค่ะ น้องคิตตี้รวบไปเลยก็ได้ค่ะน้องคิตตี้ลองลองรวบดูซิลองรวบว่าให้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 จุกเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ได้ไหมน้องคิตตี้ลอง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 ดูสิคะอ่ะลองก้มศีรษะดูสิคะ ก้มศีรษะแล้วก็ลองเอามือเนี่ยทำอย่างนี้รวบอย่างนี้ เอามือเอามือรวบอย่างเงี้ยอึ๊บ
รวบแล้วแล้วก็
ถนัดไหม
นะ
เออแล้วก็ แล้วก็เอามือทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
โอเค
อย่างเงี้ยลองดูซิลองดูสิคะ เอามือทำอย่างนี้ นั่นแหละ อีกนิดนึงได้ไหมขยับมาอีกนิดตรงนี้ได้ไหมลองดูซิลองขยับไปเรื่อยๆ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 โอเคแล้วนะพี่ว่าไหนดูซิ
ได้ค่ะ ทำไมนึกถึงเทเลทับบี้
อ่าลองลองอ่าลองมัดดูก่อนลองมัดดูก่อน อยากให้พี่ป๊อปช่วยบอกนะคะ
อยากให้พี่ป๊อปช่วยค่ะ
อยากพี่ป๊อปช่วยเหรอแต่ว่าหนูก็ต้องทำเองให้ได้ด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ป๊อปลองช่วยให้ดูก่อนว่ามันน่าจะประมาณนี้มามันน่าจะคือจุกมันควรจะอยู่ประมาณนี้ ชืบอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะพอหวีปุ๊บเรากำ หวีปุ๊บกำ หวีปุ๊บกำอย่างนี้นะ โอเคพอเราได้จุกนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็มัดเขา นี่มัดเขาไว้กันฮึบ อันนี้เป็นรวบหางม้าแบบสูงๆใช่ไหม แล้วเราก็เอาอันนี้วางเขา เดี๋ยวพี่ป๊อลองทำให้ดูก่อนแล้วกันเนอะเดี๋ยวน้องคิตตี้ต้องต้องลองทำเองดูนะคะ
ค่ะ
ใส่เข้าไปอย่างนี้ กิ๊บมีสองแบบน้องคิตตี้เห็นไหมคะ
ค่ะ
เอาไว้ยึดกับตัวโดนัทอันนี้เขาเรียกโดนัท นะคะเราก็จะยึดไป หนึ่งตัว สองตัว สามตัว คราวนี้เราก็ ผมเนี่ยเราก็แผ่เขาออก ให้มันบังไอตัวโดนัทนะคะ อย่างนี้ปุ๊บ เข้าลงไปอย่างนี้
อืม
แล้วเราก็เอาผมที่เราอย่างเงี้ย นะคะผมตรงเนี้ยเราก็ พัน ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆยุ่งนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรายังใหม่กันอยู่เนาะ
ค่ะ
จึ๊บ เห็นไหม ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง แล้วเราก็เอากิ๊บอันนี้ค่ะ
ฟรึบ
เสียบ แค่นี้เองง่ายไหม
<laughs> ง่ายค่ะแต่ว่าจินตนาการภาพที่ตัวเองทำไม่ออกเลย
ง่าย ง่ายค่ะมันเป็นทรงที่ตัวเองทำได้น้องคิตตี้ลองดูอีกทีเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะลองลองทำด้วยตัวเองค่ะ
ได้ มันถึงเวลาแห่งความเป็นจริงแล้วค่ะเดี๋ยวเราทำเองแล้วค่ะทุกคน
เอาละค่ะ
โอเคขั้นตอนแรกนะคะเราต้อง
ค่ะ
ฝึกลงไปนะคะ
อ่า
เราจะมามัดหางม้ากันก่อนนะคะแต่ว่ามันต้องมัดสูงนิดนึงค่ะ
ค่ะ
หวีให้เรียบๆก่อนแล้วค่อยมัดให้มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสูงขึ้น ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ คิดว่า
อืมโอเค
อันนี้คือสูงไปไหมคะ
กระเถิบไปข้างหลังนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ ฮึบ
ไอ้
เย
ทำออกมาตอนแรก้ แบบนี้มันก็จะดูเป็นเทเลทับบี้นิดนึงนะคะ
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมัดเป็นหางม้า
มัดค่ะโอเค
เฮ้ย
หมุนหมุนมือ
หมุน
หมุน
ฮึบ
ฮึบ ฮึบฮึบหมุนมือหมุนมืออีกทีเมื่อย เมื่อยใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ต้องผม มันตึงอ่ะหนังยางมันตึงมากเลย
ฮึบ อ๋อเส้นมันเล็กใช่ไหมลูก
มันไม่โอเคมันได้ค่ะ
ฮึบ
หนูจะมีความแพนิคมากเลยนะคะ
เกือบได้ละเกือบได้ละ โอเค
หนูเอาใหม่ดีกว่าค่ะเมื่อกี้คือมันหย่อนไปนิดนึงนะคะคือหนังยางมันรับน้ำหนักของผมหนูไม่ไหวนะคะมันก็เลยหย่อนลงมานิดนึงค่ะหนูก็เลยตัดสินใจทำใหม่ดีกว่านะคะ
ค่ะ อืม
สองสาม
อึ๊บ เพิ่งครั้งแรกเอง ครั้งแรกได้อย่างนี้สวยแล้วนะคะ เสียบให้ล็อกล็อกตัวที่เรา เออ นี่ออกไหม
ก็น่าจะ อย่างนี้แล้วแต่ตรงนี้เราต้องจัดการยังไงคะ
อืม ตรงนี้ตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะ ตรงนี้เราถือว่าเรายังใหม่อยู่เราได้อย่างนี้เราถือว่าเราโอเคแล้วนะคะ แต่พอเราทำบ่อยๆคล่องขึ้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะเรียบไปอัตโนมัติ ตรงนี้มันจะเรียบไปเองนะคะ ชอบไหมล่ะคะทรงนี้เป็นไงบ้าง
ดีค่ะ ขอบคุณพี่ป๊อปมากเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
วันนี้ก็ ได้ทั้งแต่งหน้าแล้วก็ทำผมอีกสามทรงนะคะ ก็คือมีถักเปียลอนผมแล้วก็
ค่ะ อ่ะ เก้าบัน
เก้าบันค่ะ
ค่ะค่ะ
<laughs> ก็สนุกมากค่ะวันนี้แล้วก็ได้เทคนิคมาเพียบเลย
ค่ะยินดีค่ะ นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ป๊อปหวังว่าเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งคนอื่นนะคะ เวลาเราไปทำ YouTube เราไปถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถจะช่วยตัวเองได้บ้างนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เนาะยินดีค่ะ
เดี๋ยวจะกลับไปฝึกเพิ่มนะคะ ก็
ดีค่ะ
ถ้าเกิดได้มาเห็นเขาได้อีกก็จะไม่เป็นแบบนี้แล้วนะคะ จะให้เรียบกว่านี้นะคะ <laughs> เอ่อวันนี้ความรู้สึกนะคะ
ค่ะ
ก็ ยากกว่าที่คิดเยอะมากค่ะ ตอนแรกคือคิดว่าทำผมอ่ะจะง่าย ง่ายกว่าแต่งหน้า สรุปแล้วทำผมเนี่ยโห ปวดหัวเลยค่ะ <laughs> แต่ด้านดีก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายโอกาสเลยค่ะ เพราะว่าเวลาไปงานเนี้ยเราก็บางครั้งเราไม่ได้ปล่อยผมทุกงานค่ะ เราก็ต้องมีลอนบ้าง มีทำผมบันบ้าง หรือว่าอาจจะถักเปียไปโรงเรียนนะคะ วันนี้หนูจะเอาผมสามทรงนะคะ ไปลองฝึกให้ดีแล้วแบบเพื่อแบบเวลาได้มีโอกาสทำจริงเนี่ยแล้วมันจะได้แบบเป๊ะ แบบสวยเลย ก็ถ้าเกิดแบบเจอกันใหม่ก็จะไม่เป็นแบบนี้แล้วค่ะ <laughs> ก็จะเรียบร้อยกว่านี้ค่ะ
โอ้โห ทรงผมทั้งสามทรงนะคะที่พี่ป๊อปสอนเนี่ยเรียกได้ว่านำไปใช้เองได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันเลยค่ะพี่
ค่ะ ใช่ พี่เองอะชอบนะ เฮ้ยแต่ไม่ได้จริงๆ <laughs> คือลักษณะผมสั้นแบบนี้นะคะ แต่ถามว่าชอบไหมอะชอบมากนะคะ
ค่ะ
ในในส่วนของการดูแลทรงผมของตัวเอง คราวนี้พอไปดูพี่ป๊อปสอนภารกิจน้องคิตตี้วันนี้
อืม ค่ะ
รู้สึกชอบอย่างหนึ่งค่ะพี่ซอฟ
ค่ะนั่นก็คือ
ชอบเวลาที่พี่ป๊อปอะค่ะเขาถามว่าปัญหาที่เราเจอคืออะไร
อ่า
อ่ามันทำให้เรื่องบางเรื่องแล้วก็การเรียนรู้บางอย่างเนี่ย
ค่ะ
มันถูกอะไรเข้ากับชีวิตประจำวันของเรา
อ่ะเหมือนแบบเชื่อมโยงได้ง่ายขึ้นเหมือนเราว่าอ๋อฉันอยากเรียนรู้สิ่งนี้
ใช่
เพราะว่าฉันมีปัญหาเรื่องนี้อยู่
ใช่ แล้วพอพี่ป๊อปอะค่ะชวนให้น้องเห็นว่าเอ้ยปัญหามันคืออะไรพี่ป๊อปก็ใช้วิธีการค่อยๆสอนและก็ค่อยๆพาทำ
วิซอฟว่าแบบนี้ดีมากเลยนะคะพี่ส้มมันเหมือนกับว่าเรารู้ว่าปัญหาคืออะไรแล้วเราอยากแก้แล้วเราจะรู้สึกอินกับมันมากเลย่
อืม ค่ะ ใช่ ใช ค่ะ
นะคะแล้วครูส้มล่ะคะคิดยังไงบ้างคะว่าการที่เด็กเรียนทำผมด้วยตัวเองเนี่ยมันดียังไงล่ะคะพี่ส้ม
อืม เราว่าอันดับแรกเลยที่เห็นได้จริงๆก็คือการที่เด็กสามารถดูแลตัวเองแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้อะพี่ซอฟ
ค่ะ
คือคืออย่างที่บอกอะผมมันเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายเรา มันเป็นโหเรียกได้ว่าเปลี่ยนบุคลิกเราก็ได้เลยเนาะ
โอ้จริงค่ะ
ใช่ดังนั้นถ้าเกิดเด็กๆอะค่ะเขาสามารถรู้ได้ว่าทรงผมเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงบุคลิกเขาได้นะและเขาเองเนี่ยก็สามารถเป็นคนที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนทรงผมได้เองทุกวันเลยด้วย
ค่ะ
ดังนั้นไอ้การทำผมเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่การทำผมอย่างเดียวแล้ว
อื
มันจะเป็นการดูแลตัวเองการพึ่งพาตัวเองการเข้าใจตัวเองด้วยนะคะบางที
ม ค่ะ
ซึ่งทรงผมบางทรงผมก็เป็นข้อจำกัดสำหรับเราเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมคะดังนั้นมันก็จะช่วยให้เด็กอะค่ะได้เรียนรู้การรู้จักตัวเองแล้วก็ข้อจำกัดบางอย่างของเราด้วย
อ่าจริงจริงจริงค่ะ อ่าซอมีตัวอย่างหนึ่งเห็นชัดมากยกตัวอย่างจากตัวเองเลยตอนเด็กๆเราอยากไว้ผมหน้ามามาก
อืม ค่ะ อา
แต่โรงเรียน่ห้ามไว้และคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ไว้
ค่ะ
คือเราอะรู้สึกว่าแบบเราไปโรงเรียนแล้วเราขาดความมั่นใจเพราะเพื่อนโชดซ้อมันหน้าผากกว้างยังเลย
อ่ะ
เราหัวเถิกอะหัวเถิกจังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะขาดความมั่นใจอะพี่ส้มบางทีคือโตมาเนี่ยชอบหน้าผากตัวเองนะแต่ว่าตอนเด็กอะเราก็รู้สึกฉันอยากไม่อยากโดนล้อเราก็เลยอยากจะไว้หน้าม้าอยากจะลองผมทรงนั้นทรงนี้เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองแต่ว่าผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเขามองว่าเราอะกำลังเป็นเด็กไม่ดี
<laughs> อืม ค่ะ ไม่มั่นใจ อืม อ่า ค่ะ อ๋อ
ก็มีอยู่ในยุคนั้นนะคะซึ่งพอมาถึงภารกิจครั้งนี้เราเลยเห็นความสำคัญเหมือนกันมันคือการทำให้ตัวเองมั่นใจ
ใช่ค่ะ
นะคะก็เลยอยากจะสนับสนุนคุณพ่อคุณแม่ลองแบบว่าสอนคุณลูกทำผมด้วยตัวเอง
อืม
นะคะเชียร์ให้ลูกๆที่ทำผมด้วยตัวเองแต่ว่าพี่ส้มถ้าเกิดเราสอนลูกแล้วอะเรารู้ว่าทรงผมง่ายมาก
ค่ะ ค่ะ
ถักเปียสำหรับเราเนี่ยซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายง่ายมากเลย
อ่าฮะ
แต่ลูกเราเนี่ย สับผิดไปผิดมาทำไม่เป็นแล้วเราแบบร้อนรนอ่ะพี่ส้มเราจะวางใจยังไงดีคะว่าทำไมทำผิดแล้วผิดอีกมันแค่นี้เองนะ
ยังไม่เป็น <laughs> ค่ะ โอ้ยถ้าคำถามเนี้ยต้องนึกถึงหน้าพี่ป๊อปก่อนเลยค่ะ <laughs> ต้อง
<laughs> หมายความว่าไงคะ
ต้องนึกถึงหน้าพี่ป๊อปตอนทำภารกิจเลยเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่พี่ป๊อปทำให้เราเห็นเป็นให้เราดู
ค่ะ
อ่าก็คือเวลาที่เด็กทำไม่ได้ค่ะหรือว่ายังมีบางอย่างที่ต้องฝึกเพิ่มอะค่ะการแสดงออกของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ react บางอย่างอะเด็กเขารู้สึกนะคะแล้วก็มีผลกับการเรียนรู้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
คือถ้าสมมติว่าเรามองว่าต้องทำให้ได้เดี๋ยวนี้ทำให้ได้ตอนนี้เนี่ยบางทีในเชิงการเรียนรู้อะค่ะแทนที่เขาจะอยากฝึกเนาะ
ค่ะ
เขาอาจจะไม่อยากเรียนรู้มันอีกไปเลยก็ได้
อ่
ซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการทำผมนะคะ อาจจะหมายถึงเรื่องอื่นๆที่มันเกิดขึ้นรอบตัวก็ได้
ค่ะ
คือการควบคุมอารมณ์ของผู้ใหญ่ตอนที่สอนเด็กอะค่ะ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งตอนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันพี่ซอฟ
ค่ะ
อาจจะเป็นอารมณ์พอใจหรือไม่พอใจหรือใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าเราควบคุมมันให้เหมาะสมอะค่ะ เด็กๆเขาก็จะโตมาแบบมีความมั่นคงทางอารมณ์นะ
อ๋อ
อ่า แต่ถ้าเกิดเราแบบเอ่อใช้อารมณ์กับเขาในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ย
ค่ะ
เอ่อแสดงออกทุกๆเรื่องทั้งพอใจไม่พอใจอะไรเงี้ย เด็กบางทีอารมณ์เขาจะสวิงนะ
อ๋อ ก็คือจะส่งผลระยะยาวจนถึงเขาโตเลย
เออ ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่า
โอ้
เรื่องเรื่องอารมณ์เนี่ยเด็กๆก็จะเรียนรู้จากที่บ้านเป็นหลัก
ค่ะ
ใช่ เรียนรู้จากผู้ใหญ่ใกล้ตัว
อ
อืม ดังนั้นต้องปรบมือให้พี่ป๊อปนะคะ
ื ม
<laughs> พี่ป๊อปนี่ทำให้เห็นเป็นให้ดูนะคะ ว่า เอ้ย ถ้าเกิดยังต้องแบบทำยากขึ้นมาอีกนิดนึง เด็กยังทำไม่ได้ ต้องเสริมกำลังใจยังไง
อ่าโอ้ดีมากเลยค่ะพี่ส้ม
อ่า ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราดูรายการเราเนี่ยมาหลายๆตอนเราจะรู้เลยว่าวิธีการสอนจริงๆมีหลายรูปแบบมาก
อือฮึ อืม
อย่างของพี่ป๊อปวันนี้เนี่ยทำอะไรนะทำให้เห็น
เป็นให้ดู
เป็นให้ดู บางทีก็คือปล่อยให้น้องเขาทำก่อนเลยนะคะลงมือทำถ้าทำไม่ได้เนี่ยค่อยไปประกบแล้วก็ค่อยสอนเพิ่มเติมว่าอ๋อควรทำแบบไหนยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือรูปแบบการสอนบางแบบเนี่ยก็คือทำไปด้วยกันเลยเล่นไปด้วยกันเลยทำไปพร้อมๆกันสนุกไปด้วยกัน
อือฮึ อืม
อยากจะถามพี่ส้มค่ะว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ากิจกรรมแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ควรจะใช้ ลักษณะการสอนแบบไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดล่ะคะพี่ส้ม
อืม พี่ซอฟถามคำถามดีค่ะ เพราะว่าเอ่อการเรียนรู้เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ
และวิธีการหรือว่ากระบวนการเองเนี่ยมันก็บางรูปแบบอะค่ะมันเหมาะกับบางเนื้อหา
อ่า
อ่า อย่างเช่นสิ่งที่พี่ป๊อปพาทำเนี่ยนะคะ พี่ป๊อปก็แนะนำอันดับแรกแนะนำก่อน คือแนะนำพื้นฐานว่ามันควรจะยังไงนะคะเสร็จแล้วปั๊บให้ลองทำเอง
ค่ะ อ
อ่า แล้วพี่ป๊อปก็คอยสังเกตคอยดู
ืม
ซึ่งกระบวนการการเรียนรู้แบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับวิชาหรือว่าศาสตร์ที่มันต้องฝึกปฏิบัติค่ะพี่ซอฟอ่า มันจะมีงานประเภทงานคราฟต์ไหมคะ
ค่ะค่ะงานฝีมือ
อ่าเอ่อเอ่องานฝีมือต่างๆเนี่ยเราจะต้องฝึกปฏิบัติแล้วก็ค่อยๆทำด้วยตัวเอง
อื
ดังนั้นการให้ข้อมูลก่อนหรือว่าการทำเป็นลำดับขั้นตอน
ม
แล้วก็การได้ลองทำอย่างเงี้ยค่ะ รูปแบบกระบวนการแบบนี้ก็จะเหมาะสมกับเนื้อหาแบบนี้นะคะแต่ในทางตรงกันข้าม
อ่าค่ะ
ถ้าเรื่องที่เรียนรู้หรือว่ากระบวนการที่เรียนรู้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อระบบวิธีคิดต่างๆ เรื่องเชิงสังคมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
การที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ไปสัมผัสเอง แล้วกลับมาพูดคุยอะค่ะ ก็จะเป็นกระบวนการที่เหมาะกับเรื่องแนวนี้มากกว่า
อ
อืม ดังนั้นต้องดูว่าเราจะสอนอะไร
ืม
แล้วเราจะใช้กระบวนการแบบไหนกับผู้เรียนแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
จากภารกิจการเรียนทำผมนะคะของน้องคิตตี้ในวันนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากพี่ส้มเหมือนกันนะคะว่าถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณครูเราจะออกแบบการเรียนการสอนยังไงดีหรือเราควรจะมีมุมมองในการเติบโตของเด็กๆของเรายังไงดีนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาของพวกเราก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกับซอฟและก็พี่ส้มในรายการสนุกเรียน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
Active Learning ได้ใหม่ในตอนต่อไปจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจมาคุยกันอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ